สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวย ฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านนะคะ อ่าวันนี้คลิปนี้เราก็จะมานำเสนอสูตรของเด่นบนนะคะเด่นบนสำหรับงวดนี้นะคะ ผ่านมาแล้วสูตรนี้ สิบเอ็ด งวดนะคะรวมทั้งงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม ที่เพิ่งออกไปด้วยนะคะก็สูตรนี้ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วนะคะถ้าชอบถ้า ตรงใจโดนใจก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะเพราะว่าดิฉันมีหลายสูตรมากที่จะได้มานำเสนอเราจะได้เอาหลายๆสูตรไปชนกันเพื่อที่จะได้เลือก เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะถ้าสมมุติว่าเรามีแค่เพียงแค่สูตรเดียวเราก็ไม่มั่นใจหรอกค่ะว่าสูตรเดียวนั้นมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะถูกนะคะถ้าเรายิ่งมีหลายสูตรยิ่งมาชนกันเยอะเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สูตรนี้ล่าสุด มันผ่านมา สิบเอ็ด งวดนะคะอันนี้สูตรนี้คลิป เคยลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะก็ ลงให้จริงนะคะไม่ได้ เหมือนกับที่บางคนเขาบอกว่า อ่ามันถูกแล้วมันออกแล้วค่อยมาคิดย้อนหลังแล้วก็บอกว่ามันถูกนะคะจริงๆแล้วคลิปนี้มีจริงนะคะได้ลงให้แล้วจริงๆนะคะ อ่า ชุดนี้เดินมาแล้ว สิบเอ็ด งวดนะคะงวดล่าสุดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม เลขเด่นที่ให้ก็คือ หกแปดศูนย์ ตัวที่ออกมาก็คือ อ่าไม่ออก ออก ศูนย์เก้าห้า นะคะนี่เด่นบนนะคะปากกาไม่ออกสักอันเลย ศูนย์เก้าห้า นะคะสำหรับสูตรนี้ตัวที่มาคือเลขศูนย์นะคะตัวที่มาก็คือเลขศูนย์ ศูนย์มาในหลักร้อยนะคะศูนย์มาในหลักร้อยก็ถูกไปนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ ที่เดินมาแล้วสูตรนี้ จะเข้าหลักร้อยทั้งหมด เจ็ดงวดนะคะมันมี สิบเอ็ด งวดเข้าหลักร้อยไป เจ็ด งวดรวมทั้งงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม ที่เพิ่งออกไปด้วยนะคะะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะว่าที่มาที่ไปของตัวเลขแต่ละตัวมาได้อย่างไรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูสูตรนี้จะได้รู้นะคะว่าสูตรนี้มันมายังไงตัวตัวเลขแต่ละตัวมายังไงนะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากสนุกคิดตามไปเลยค่ะไม่ต้องรอแต่ เฉพาะตัวเลขเพราะว่าบางทีถ้าดิฉันคิดผิดถ้าท่านได้ตัวเลขที่ผิดไปมันก็จะแย่เลยนะคะถ้าว่าแต่ถ้าเราคิดไปด้วยกันไปพร้อมๆกันเราก็จะรู้ว่า คิดผิดหรือคิดถูกและคนที่คิดนั้นก็จะสนุกกับการคิดนะคะจะชอบการคิดการคำนวณมากขึ้นนะคะยิ่งเราคิดถูก กับ รางวัลที่ออกเรายิ่งสนุกนะคะ สูตรของเรามีง่ายๆเหมือนเดิมนะคะง่ายๆก็คือ ใช้หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักพันนะคะ หลังจากนั้นบวกด้วย หลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสมมุติว่าให้เป็นค่า x เป็นเลขเด่นตัวแรก หลังจากนั้นเราจะหาเลขเด่นตัวที่สองก็คือเอาค่า x นั้นมาลบสองนะคะ หาเลขเด่นตัวที่สามก็เอาค่า x มาบวกสองเราก็จะได้ x บวกสองลบสองนะคะ ก็จะได้สามตัวนะคะ อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆคิดตามก็จะได้มีความสุขในการคิดนะคะ ก็สนุกด้วยนะคะอ่าเรามาดูกันเลยนะคะว่าสูตรนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมหกสองแล้วนะคะ เราจะไปเร็วๆหน่อย แต่ถ้าเพื่อน อ่ามีข้อสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะก็เมนเข้ามาได้นะคะ อ่า คนที่เคยดูแล้ว ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆที่เขาอยากฝึกคิดฝึกคำนวณเขาได้ดูด้วยนะคะ วันที่ สิบหก ตุลาคม หกสอง ตัวที่เราจะคำนวณเพื่อที่หา เลขเด่นของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสอง หลักแสน อ่า ขออภัยนะคะ หลักหมื่น หลักหมื่นคือห้านะคะ โอ้ ขออภัยนะคะ พูดผิดอีกละ หลักหมื่นคือหนึ่ง บวกด้วยหลักพันคือสอง นี่ นี่นะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะคะ หมื่นคือหนึ่ง พันคือสอง บวกด้วยหลักสิบนะคะ ต่อไปบวกด้วยหลักสิบของ สามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือสอง นี่นะคะ ก็จะได้ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้า แบบนี้ ห้าลบสองได้สาม ขอมาถอยข้างหลังแล้วกันนะคะ จะได้เลขเรียงกันสวยๆนะคะ ห้าบวกสองได้เจ็ด ห้าบวกสองได้เจ็ด เลขเด่นหลัก อ่า อันนี้ไม่ปักหลักนะคะ เลขเด่น สามตัวบนงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคือสามห้าเจ็ดเราก็ไปดูว่าจะมีตัวไหนมา ใน สามตัวบนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามไหมระหว่างสามห้าเจ็ดนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนั้นเลขสามตัวบนออกสาม เจ็ดห้าตัวที่เราคำนวณได้มีสามห้าเจ็ดมีครบทุกตัวเลยนะคะครบทุกตัวสำหรับสูตรนี้เห็นไหมคะ ก็ เป็นสามมาหลักร้อย ห้ามาหลักหน่วยเจ็ดมาหลักสิบ นะคะครบ สำหรับสูตรนี้นะคะงวดนี้ต่อไป งวดที่สองที่จะ คำนวณต่อไปก็คือใช้เหมือนเดิมนะคะหลักแสน อ๋อขออภัยค่ะติดอยู่กับหลักแสนหลักหมื่นนะคะหลักหมื่นคือหกนะคะ ต้องขออภัยที่พูดผิดพูดถูกนะคะบวกหลักพันคือเจ็ดนะคะ แล้วก็บวกหลักสิบ ของ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะสามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะถ้าเผื่อเผลอหลงพูดไปว่าครั้งที่หนึ่งก็ต้องขออภัยนะคะเป็นครั้งที่สองนะคะสามตัวหน้าครั้งที่สองคือศูนย์ หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกศูนย์ยังได้สิบสามก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาสิบสามหลักหน่วยก็คือสาม วางไว้ตรงนี้นะคะ สามลบสองได้หนึ่ง สามบวกสองได้ห้า เลขเด่นอันนี้เลขเด่นไม่ปักหลักนะคะเลขเด่นบนคือหนึ่ง สาม ห้างวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสองนะคะเราไปดูว่าสิบหกพฤศจิกายนหกสองนั้นเลขที่ออกคือสอง สอง สามตัวที่เราคำนวณได้มีสามไหม มีสองไหมนะคะ ตัวที่คำนวณได้มีสามนะคะมีสาม มีสามมาในหลักหน่วยนะคะงวดนี้มาในหลักหน่วยมาตัวเดียวนะคะมาแค่หลักหน่วยตัวเดียวนะคะ ต่อไป เราก็จะหา งวดถัดไปนะคะว่า สูตรนี้ยังจะเดินต่อได้ไหมนี่ถูกงวดที่สองแล้วนะคะงวดที่สาม งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสองใช้สูตรเดิมนะคะหลักหมื่นก็คือหนึ่งค่ะ บวกด้วยหลักพันก็คือเจ็ดนะคะนี่หลักพันนะคะบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองคือสี่ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสองเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสอง สองลบสองได้ศูนย์ สองบวกสองได้สี่ จะได้เลขเด่นมาสามตัวคือศูนย์ สอง สี่เราก็ไปดูกันว่าวันหนึ่งวันที่หนึ่งธันวาคมหกสอง เลขที่ออกสามตัวบนจะมีศูนย์มีสองมีสี่มาไหมนะคะ วันที่ หนึ่งธันวาคมหกสองเลขที่ออกคือห้า สอง สอง ห้า สอง สองตัวที่เราคำนวณได้มีไหม มีนะคะมีสอง มาหลักสิบกับหลัก หน่วยนะคะสำหรับสูตรนี้ ก็เป็นเลข เบิ้ลเลขหามก็มาได้ สองหลักเลยนะคะทั้งหลักสิบและหลักหน่วยต่อไปงวดที่สี่นะคะงวดที่สี่สูตรนี้ยังจะเดินต่อได้ไหมก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ หลักพันหลักหมื่นนะคะหลักหมื่นคือห้า บวกด้วยหลักพันคือสาม บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองคือหก ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่นะคะ สี่ลบสองได้สอง สี่บวกสองได้หก เราก็ได้เลขเด่นมาสามตัวคือสอง สี่ หก สอง สี่ หกนั้นคือเลขเด่นบนสามตัวบนงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสองนะคะไปดูกันค่ะว่าสิบหกธันวาคมหกสองเลขสามตัวบนออก เก้า สอง สี่อ่าตัวที่เราคำนวณได้มีตัวไหนบ้างคะ ตัวที่เราคำนวณได้มีสองมีสี่มีหกมีไหมอ่ามีสองตัวเลยนะคะมีทั้งสองมีทั้งสี่มีทั้งหกนะคะอ่าขอไปนะคะมีสองกับสี่นะคะสองตัวหกไม่มีนะคะ อ่าเห็นไหมคะ สำหรับวันนี้มาสองหลักหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ ต่อไปนะคะต่อไป งวดที่ห้า สูตรนี้ยังจะเดินต่อได้ไหมก็ใช้หลัก หมื่น หลักหมื่นคือสอง บวกด้วยหลักพันคือเก้า บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือสี่ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับ สิบห้า ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือห้า ห้าลบสองได้สาม ห้าบวกสองได้เจ็ด เราก็จะได้เลขเด่นมาสามตัวแล้วห้า สาม ห้า เจ็ด เราก็ไปดูว่าระหว่างสาม ห้า และเจ็ดตัวไหนจะมาในสามตัวบนในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสองหรือจะมาทั้งหมดทุกตัวหรือจะมาสองตัวหรือจะไม่มาอย่างนี้เราก็ไปดูนะคะ วันที่สามสิบธันวาคมหกสองเลขสามตัวบนออกห้า สี่ หนึ่งตัวที่เราคำนวณได้มีห้านะคะมีห้าก็มาในหลักร้อยนะคะสำหรับ งวดนี้มาในหลักร้อยนะคะห้ามาในหลักร้อย ลืมบอกไปนะคะเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะคะ เลขสามตัว บนเลขสามตัวหน้ากับสามตัวท้ายดิฉันเอาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี่จากการถ่ายทอดสดการออกรางวัลจริงๆนะคะครั้งที่หนึ่งก็คือออกมาก่อนครั้งที่สองออกมาทีหลังนะคะ ไม่ได้ดูจากเรียงเบอร์ไม่ได้ดูจากการตรวจรางวัลของสำนัก จากเว็บใดทั้งนั้นนะคะดูจากการถ่ายทอดสดในวันที่ออกรางวัลว่าครั้งที่หนึ่งคือตัวไหนครั้งที่สองคือตัวไหนนะคะก็เพื่อนๆที่ ไปดูมาแล้วแล้วก็เห็นว่ามันไม่ตรงกับที่ดิฉันมาคิดก็ให้คิดว่าดิฉันดูจากการออกรางวัลนะคะไม่ได้เอามาจากเรียงเบอร์นะคะ ทีนี้ งวดถัดไปนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสาม สิบเจ็ดมกราคมหกสามหลักหมื่นคือหนึ่ง บวกด้วยหลักพันคือศูนย์บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองคือแปด หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าลบสองได้เจ็ด เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด เจ็ดเก้าหนึ่งคือเลขเด่นบน เด่นสามตัวบนของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสามเราก็ไปดูว่า มีตัวไหนมาบ้างนะคะสิบเจ็ดมกราคมหกสามเลขสามตัวบนออกเจ็ด เจ็ด สี่ตัวที่เราคำนวณได้มีเจ็ดมานะคะมีเจ็ดมา คราวนี้ก็มาทั้งหลักร้อยและหลักสิบเพราะว่ามันคือเลขเบิ้ลเลขหามนะคะ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามก็ใช้หลักหมื่นเหมือนเดิมนะคะหลักหมื่นคือเก้า บวกด้วยหลักพันคือหนึ่งบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองคือศูนย์ เก้าบวกหนึ่งได้สิบบวกศูนย์ยังได้สิบก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ ศูนย์ลบสอง ศูนย์ก็มีค่าเหมือนเท่ากับสิบนะคะลบสองคือ ถอยลงไปอีกก็เป็นเก้าเลยเป็นแปดนะคะ ศูนย์ลบสองได้แปด ศูนย์บวกสองได้สอง ขออภัยนะคะ ก็จะได้เลขเด่นมาแปดศูนย์สองนะคะแปดศูนย์สองเราไปดูว่าสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนั้นจะมีแปดมีศูนย์มีสองมาไหมนะคะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสอง หกสามนะคะหนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม เลขสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ดตัวที่เราคำนวณได้มี สองมานะคะสองมาซึ่งสองมาในหลัก ร้อยและหลักสิบนะคะอันนี้ก็เป็นเลขเบอร์เลขหามอีกนะคะก็เลยมาได้สองหลักเลยนะคะเป็นหลักร้อยและหลักสิบ ต่อไปงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกสาม สิบหกกุมภาพันธ์หกสามนั้น อ่าก็ได้หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นคือแปด บวกหลักพันคือเก้า บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่ สองคือห้า แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้า ได้ยี่สิบสองก็เฉพาะหลักหน่วยมานะคะก็คือสอง สองลบสองได้ศูนย์ สองบวกสองได้สี่ เราก็จะได้เลขเด่นมาสอง สามตัวนะคะคือศูนย์ สอง สี่ก็ไปดูค่ะว่าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามเลข สามตัวบนออกอะไรจะมีศูนย์มีสองมีสี่มาไหมนะคะตัวไหนจะมาหรือมากี่ตัวนะคะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามเลขสามตัวบนออกสี่ศูนย์สามตัวที่เราคำนวณได้มีศูนย์มีสี่ที่มันตรงกันนะคะศูนย์มาในหลักสิบ นะคะ สี่ มาในหลักร้อยนะคะมาสองตัวนะคะมาสองหลักเลยสำหรับงวดนี้นะคะสูตรนี้จะมาหนึ่งถึงสองตัวนะคะสูตรนี้เท่าที่ผ่านมาสถิติที่ผ่านมาจะมาหนึ่งถึงสองตัวนะคะ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสามเราก็ไปดูอีกค่ะว่า สูตรนี้ยังจะเดินต่อได้ไหมนะคะก็หลักหมื่นก็คือแปด บวกด้วยหลักพันก็คือหนึ่ง บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบก็เอาเฉพาะ หลัก หน่วยมานะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ ศูนย์ลบสองได้แป ด ศูนย์มีค่าเท่ากับสิบ นะคะ ถ้าเราคิด สูตรถ้าตามสูตรศูนย์ก็คือเหมือนกับว่าเป็นสิบ ถอยลงไปนะคะ ถ้าจะลบก็คือได้แปด ศูนย์บวกสองได้สอง เราก็ได้เลขเด่นมาแล้ว แปดศูนย์สอง แปดศูนย์สอง ตัวไหนจะมาในสามตัวบนนะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันที่หนึ่งมีนาคมหกสาม เลขสามตัวบนออก เก้าสามแปด ซึ่งตัวที่เราคำนวณได้เลขเด่นของเราคือมีแปดนะคะ มีแปดมาในหลักหน่วยนะคะ มีแปดมาในหลักหน่วย ต่อไป งวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสามนะคะ ก็ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคือห้า บวกด้วย หลัก สิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองคือสอง เจ็ดบวกห้าได้สิบสองบวกสองได้สิบสี่ก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่ สี่ลบสองได้สอง สี่บวกสองได้หก อ่าทีนี้สอง สี่ หกคือเลขเด่นของสามตัวบนงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสาม เราก็ไปดูว่าสิบหกมีนาคมหกสามนั้น เลขสามตัวบนออกอะไรนะคะสิบหกมีนาคมหกสามเลขสามตัวบนออกสี่ สี่ หกตัวที่เราคำนวณได้มีสี่มีหกนะคะอันนี้ถูกทั้งสามหลักเลยนะคะก็เป็นเลขเบิ้ลเลขหามอีกเหมือนเดิมนะคะเป็นสี่ สี่ หกครบสามตัวสิบ หน่วยร้อยนะคะมาครบทั้งสามตัวสำหรับสูตรนี้นะคะ เห็นไหมคะสูตรนี้มาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะโอกาสที่จะมาสองตัวก็เยอะสามตัวก็มีนะคะทีนี้งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสามที่เพิ่งออกไปเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้นะคะก็มันใช้หลักหมื่นศูนย์นะคะ บวกหลักพันคือสาม บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองคือห้า ศูนย์บวกสามได้สามบวกห้าได้แปด แปดลบสองได้หก แปดบวกสองได้ สิบก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ เราก็ได้ได้เลข เด่นคือหกแปดศูนย์ หกแปดศูนย์ตัวไหนจะมาในสามตัวบน เราก็ไปดูกันว่าวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสาม สามตัวบนที่ออกคือ ศูนย์เก้าห้าเลขเด่นที่เราได้ตรงกับรางวัลก็คือศูนย์มาในหลักร้อยนะคะ ศูนย์มาในหลักร้อย งวดนี้มาแค่หลักเดียวก็คือหลักร้อยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า มาในหลักร้อยทั้งหมดเจ็ดงวดนะคะ มาในหลักร้อยทั้งหมดเจ็ดงวดตั้งแต่ผ่านมาสิบเอ็ดงวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เป็นเจ็ดงวดที่สูตรสูตรนี้เข้าหลักร้อย หลังจากนั้นก็เข้าหลักหน่วยกับหลักสิบ สลับกันไปนะคะ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสาม สูตรนี้ยังจะเดินต่อไปได้งวดที่สิบสองหรือไม่นะคะ มันจะถูกงวดที่สิบสองไหม ตัวไหนจะคือเลขเด่นและตัวไหนจะมานะคะ ก็ใช้หลักหมื่นคือห้า บวกด้วยหลักพันคือหนึ่ง บวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือแปด ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกแปดได้สิบสี่ ก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่ สี่ลบสองได้สอง สี่บวกสองได้หก เราได้เลขเด่นมาสามตัวคือคือ สอง สี่ หก นะคะ สอง สี่ หก คือเลขเด่นบนนะคะ เด่นบนสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสาม หนึ่งมิถุนายนหกสาม จะมีสอง มีสี่ มีหก มาไหมนะคะ เราก็ไปลุ้นพร้อมๆกันในวันที่สิบหกมิเอ่อวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยาก รู้อยากตัดว่า ตัวไหนมันน่าจะมาโอกาสและความน่าจะเป็นมันจะมีมากกว่ากัน ให้เราลองเอาไปเทียบชนนะคะ เทียบชนกับสูตรเลขวิ่ง สูตรเลขเด่น สูตรอื่นๆ หรือว่าเอาไปเทียบชนกับสูตรหลักหน่วยหลักสิบ สมมุติว่าสูตรอื่นๆเนี่ย สมมุตินะคะ สูตรอื่นๆมา สองมันเด่นอยู่ในหลักสิบ สองมันเด่นในหลักสิบ ความน่าจะเป็นของสองตัวนี้ก็น่าจะไปที่หลักสิบ หรือว่าสี่มันเด่นในหลักหน่วย ความน่าจะเป็นก็ น่าจะไปในหลักหน่วย มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ที่ต้องมีหลายสูตร ที่จำเป็นต้องมีหลายสูตร เพราะเราต้องการได้ความ มั่นใจได้ความชัวร์นะคะ ถ้ายิ่งชนกันเยอะ โอกาสและความน่าจะเป็นมันก็มี มาก มันความน่าจะเป็นก็สูงกว่า ตัวเดียวโดดๆ สูตรเดียวโดดๆนะคะ อันนี้ก็อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่าสาเหตุที่ต้องมีหลายสูตรนะคะ เอาหลายๆสูตร ตัวเลขเลขหลายๆสูตรไปชนกัน ตัวไหนที่ชนกันหลายสูตรมากกว่า ความน่าจะเป็นก็จะมากกว่า ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวที่ไม่ชนไม่ได้หมายความว่าไม่มีโอกาสมา ทุกตัวมีโอกาสมาได้ทั้งหมดนะคะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสผิดและมีโอกาสถูกได้เท่าๆกัน ดิฉันไม่การันตีว่าสูตรของดิฉันจะถูกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือหมื่นเปอร์เซ็นต์ เพราะดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสูตรไหนจะมาสูตรไหนจะหลุดนะคะ บางทีสูตรนี้อาจจะหลุดไปในงวดนี้เลยก็ได้ หรือมันอาจจะไปต่อก็ได้ ซึ่งดิฉันก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่ดูจากสถิติและความน่าจะเป็นที่เคยเกิดขึ้นแล้ว มันก็น่าจะเกิดขึ้นได้อีกนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการคิดการคำนวณนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะโชคดี แล้วก็ เลือกตัวที่ถูกตัวที่ใช่และตัวที่โดนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนโชคดีและมีความสุขสวัสดีค่ะ